ผมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะฮะบางทีมีของใหม่โอ้โหนี่มาแล้ว Bose ดูที่มันกว้างๆแล้วสบายขึ้นเนาะ นี่มีชั้นสเตนเลสเลยนะเนี่ยโอ้โห เห็นเขามีพวกขายชั้นมือสองอยู่นะฮะชั้นพวก ร้านที่เขาขายชั้นมือสอง
มี
ใช่เนี่ยเอามาใส่ได้เลยเนาะ สวยเลยเนาะ นี่นะฮะ Bose นะฮะ Bose มี2คู่เนาะ
สองคู่ครับ
นี่ใส่ยังอันนี้ไม่ออก
ใส่ไหม สายไม่เข้า
เข้ายังฮะเข้ายัง
สายไม่เข้า
มาแล้วเดี๋ยว Bose รุ่นไหนไม่รู้นะฮะ
301V
เดี๋ยวผมมาดูข้างหลังให้ นี่นะฮะ Bose นี่นะครับ นี่นะฮะ Bose เสียงสวยนะฮะ เนี่ยลองแอมไปด้วย อันนี้ เอาลำโพงดูดอกนะ
อ่ะ
ตัวนี้ฮะ
ดูไหม
ลองดูดอกมันจะได้ให้ดูว่า นี่นะฮะ พอดีถือโทรศัพท์อยู่ด้วยนะฮะเลยรบกวนเฮียช่วยโอ้โหนี่ดอกสวยเลยนะฮะนี่ผมถ่ายให้ดูนะ สวยเนาะ
ชอบ
สวยแบบโอ้โหไม่มีริ้วรอยเลย ถ้าชอบโทรมาต่อรองราคากันได้เลยนะฮะ นี่เราไม่ได้ใส่ซับนะ
ไม่ได้ใส่ซับ
ฮะเพียวๆตรงนี้เลยนะฮะเสียงเพียวๆจากตรงนี้เลยไม่มีซับนะฮะ ถ้าหมดแล้วไม่เป็นไรนะฮะโทรคุยกับเฮียได้เดี๋ยวถ้าเกิดมาอีกเฮียจะได้โทรไปบอกเนาะ
มาเรื่อยๆมาทุกอาทิตย์เลยครับ
คือถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดมีคนเอาไปแล้วเนี่ย เฮียอาจจะไปโฟกัสว่าอยากได้รุ่นนี้จะได้สั่ง
ตัวนี้พระอาจารย์จองมาแล้วนะ4,000แล้ว
จองไว้แล้ว
จองมาแล้วเดี๋ยวท่านมาเอาสิ้นเดือน
อ๋อ 4 อันเลย
จองมัดจำไว้
มีทั้งหมดสี่ลูกนี้เอาหมดเลย
ไม่เหลือคู่หนึ่ง
เอาคู่หนึ่ง เหลือคู่หนึ่ง
คู่นี้เอาแล้ว
โอเคอันนี้ให้ฟังนะฮะ พระอาจารย์ที่ไหนเนี่ย
พระอาจารย์วัด แถวนครนายก
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวส่งไป
นครนายก
เดี๋ยวเราจัดส่งให้
เดี๋ยวส่งให้ท่าน
เดี๋ยวรอท่านโอนเงินมา
เมื่อเช้านี้ก็ไปส่งที่ ปัตตานี
ปัตตานีเคอรี่ใช่ไหม
เคอรี่ส่งปัตตานี
ครั้งที่แล้วที่เฮียเอา JBL ไปส่งที่ผมถ่ายอ่ะ
อันนั้นพังงา
มีคนถามนะว่ามีอีกไหมอะไรเงี้ยเนาะ เขาก่อนหมดไปแล้วนะนี่มาอีกแล้ว
มานี่มาใหม่ครับ
มาใหม่นะฮะ นี่นะฮะ JBL รุ่นนี้เนาะ ผมว่ามันโอเคเนาะ มันเล็กและเสียงดีแล้วราคา
เสียงดี
3,000 กว่าบาทนี่โอเคเลย
แล้วลองได้นะลองได้
โหลองหลายคลิปแล้วเนี่ย
ลองแล้วลองแล้วใช่ไหม
<laughs> ลองหลายคลิปแล้วนะ
อ๋อ
<laughs>
เป็นเสียงดีนะ
ฮะใช่เดี๋ยวลองแต่ JBL แฟนๆ Bose เขาจะงอน <laughs> แล้วนี่มีแฟนๆนี่อีก Sony Yamaha อีกเยอะแยะเลย <laughs> ใช่
Onkyo
Onkyo ก็หมดแล้วเหรอฮะ
นี่ฮะนี่ Onkyo นี่
เฮ้ยแล้ว Onkyo ป้ายทองครับก่อนอ่ะ
Onkyo ป้ายทองไปแล้ว
ไปแล้ว
อันนี้ Kevlar
โอ้โหนี่
อันนี้ Kevlar ครับ Kevlar
กล่องเทปล่าเลยเนาะ
Kevlar นี่สวยครับสวย Kevlar
อันนี้ Onkyo เหมือนกัน
Onkyo
Onkyo เนี่ยก็ตัวเนี้ยก็จะตกประมาณ เท่าไหร่ 3,000 กว่าบาทเนาะเนี่ยอันนี้เหมือนมันเหมือนกับจะลูกเล็กจริงแต่ว่าด้วยความที่เป็น
3,500 3,000 Kevlar
Onkyo
เป
แล้วก็ลำโพ็ง
น Kevlar เป็นอะไรพวกนี้มันจะ
เป็นล่า นะ 3,000 กว่าบาทเนาะ
เสียงมันจะกังวานเพราะ
แต่ถ้าเป็นพวก อะไรนะ Sony Panasonic อย่างเงี้ย
ก็จะถูกลงมา
ก็ถูกลงมาหน่อยมันพันกว่าบาทหรือไม่ก็บางทีก็ไม่ถึงพัน
ประมาณ 1,000 กว่าบาท ไม่ถึงพัน
เนาะ
800 900 จะมาเลือกเอาตามสภาพ
ก็ต้องมาเลือกเอาเนาะ เนาะ นี่นะฮะ
บางทีลูกค้าบอกโอ้ไหนบอก700 800ก็คุณไปถามไอ้ที่มันแพง
น่ะเนี่ยแต่ 700 800นี่ไงฮะตรงนี้นี่700
นู่น
800ประมาณนี้นะฮะเยอะแยะเลยเป็นลำโพงญี่ปุ่นด้วย
ถามนู่น ใช่ญี่ปุ่น
นะฮะ ถ้าพันกว่าบาทก็ประมาณนี้
1,000 กว่าบาทก็ต้องเป็นเกรดขึ้นมาตัวใหญ่ขึ้นมา
นะฮะ นี่ ตัวใหญ่ขึ้นมาถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกก็ 3-4 พันก็มีนะฮะ
ใช่ครับ เป็นหมื่นก็มีของ Infinity ของ Fox ของ
อ๋อใช่ แต่ Infinity มาแล้วก็หมดเนาะนี่
JBL
Sharp ตัวนี้ผมก็เคยลองนะเสียงดีนี่ นี่ก็พันกว่าบาท นะฮะ
ไม่ถึงพันนะ
ไม่ถึงพันโอ้โหนี่
ถ้าไม่มีหน้ากากมันก็จะถูกลง
ก็หักค่าหน้ากากไป
อันนี้ยามาฮ่านะเนี่ย
นี่ลำโพงติดฝาผนังป่ะยามาฮ่า
นี่ยามาฮ่า
โอ้นี่หลายตัวเลย
อืม
นี่ยามาฮ่านะ อันนี้ที่เราเปิดอยู่เป็น Bose นะฮะเนี่ยที่เราเปิดอยู่อย่างนี้นะ นี่นะฮะ แต่ว่าคู่ที่เปิดนี่พระอาจารย์เอาไปแล้ว แต่ว่ายังเหลืออีกคู่หนึ่ง
อาจารย์เอาเห ลือคู่หนึ่ง
เนาะ โอ้แต่มันเสียงดีนะฮะ เหมือนของใหม่เลยเนาะ แต่เป็นมือสองเนาะราคามือสอง
ใช่เก่าเก็บครับเก่า
เราเก็บ
ของใหม่แต่ขายในราคามือสอง
ฮะ มีของเข้ามาทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์นะทุกอาทิตย์
ต่อไปนี้ นะฮะ
เพราะมีสต็อกที่แหลมฉบัง
อ๋อมีสต็อกที่แหลมฉบัง
อ่า
โอ้โหวิ่งรถมาแป๊บเดียวเอง
สต็อกของ ใช่ก็วิ่งให้หกล้อวิ่งมาให้
โทรกิ๊กเดียวมาเลยนะฮะ
ที่เดียวก็จบ
โอ้ไม่น่า
เพราะช่วงนี้ต้องเก็บสต็อกไว้ว่าโควิดมันของ
อ๋อใช่เราต้อง
เอามาบ่อยๆไม่ได้
พักหน่อย
ต้องมาพักก่อนแล้วก็
พักสต็อกไว้ พักที่แหลมฉบัง
ที่แหลมฉบัง
แล้วก็ตอนนี้เริ่มพร่องก็มีคนมาเยอะก็มา
ครับก็เอามาเติม
แสดงว่าที่แหลมฉบังเนี่ยจริงๆอาจจะมีลำโพงพวกนี้เยอะ
ก็จะมีพวกไม้กอล์ฟมีพวกจิปาถะครับ
นะ
มีไม่ใช่มีลำโพงอย่างเดียว
ฮะ
คือมี
ก็มีหมด
เป็นโกดังเก็บพวกนี้
โอ้แต่ว่าเฮียไม่ได้ไปดูที่แหลมฉบัง
ก็มีคนเอาส่ง
ให้คนส่งมาบางทีเราเช็คกันทางออนไลน์
อ่า ใช่ ว่าจะเอาอะไรเข้ามามั่งอะไรก็โทรเช็คให้เขาเอาเข้ามา
ฮะไม่ได้ไปขนเอง
ไม่ต้องไปขนมันเหนื่อย
เลยไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว
<laughs> นี่นะฮะ ลำโพงสีสวยๆก็มีเนาะเนี่ยสีเขียวสีฟ้าเนาะ
ใช่หลากหลายหลากหลาย
เล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยไม่กี่ตังค์ไอ้ว่าเนี่ย
ไอ้ว่า
อันนี้สักเท่าไหร่ได้ฮะเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้สวยดิอันนี้สัก
สวยเนาะ
800
เนาะคู่ละ800นะโอเคนะ
ใช่อันนี้สวยครับสภาพดี
กิน MK มื้อเดียวเองนะฮะ
อ่า
ได้ลำโพงตัวหนึ่ง
แล้วมีโต๊ะ soundbar ด้วยนะโต๊ะวางทีวีโต๊ะ soundbar
โต๊ะใช่ไหมฮะ
ใช่โต๊ะ
เป็นโต๊ะวางเป็นเฟอร์นิเจอร์
แล้วก็มี soundbar ในตัว
แล้วมี soundbar ในตัว
ตั้งทีวีเลยแล้วก็เสียบ
นะฮะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในนะฮะถ่ายออกมา นี่นะฮะ โหอยู่บนชั้นนะฮะเต็มชั้นไปหมดเลย นี่นะฮะ พวกนี้ก็ประมาณหลักร้อยนะฮะร้อยหรือพันนิดๆนะฮะก็มาดูแล้วแต่สภาพนะครับ ติดราคาไม่ไหวนะฮะ <laughs> มันเยอะ แต่ว่าโอเคคือต่อรองกันได้นะฮะแบบง่ายๆสบายๆมาคุยกันได้ ครับอยากได้รุ่นไหนรุ่นไหนยังไง ถ้าจะเอาจริงๆนะฮะก็ ต่อรองกับเฮียได้นะฮะ ง่ายๆคุยกันง่ายๆนะฮะ คือเฮียนี่ตัดสินใจได้เลยนะฮะ คือเป็นเจ้าของแบบว่าเราอยากได้เท่าไหร่ก็ตัดสินใจเอาเลยนะฮะเฮียเฮ้ยเฮียอยากได้รุ่นนี้ลดเท่านี้อะไรเงี้ย นะฮะ แล้วเดี๋ยววันหลังผมมีโอกาสผมจะมาลองเสียงให้ฟัง นะฮะที่เปิดอยู่นี่คือ Bose นะฮะ Bose ตัวนี้ เปิดอยู่นี่ ตอนนี้จัดใหม่เดินง่ายขึ้นหน่อยนะฮะเดินง่ายขึ้น คือราคาเนี่ยเฮียตัดสินใจได้เลย
ครับ
นะฮะตัดสินใจคนเดียวเลยอยากคือมาต่อรองเนี่ยไม่ต้องผ่านใครเลย
ลดได้เลย
นะฮะคุยกับเฮียคนเดียวเลย
ครับ
นะฮะ ลดให้ได้เลยนะฮะ ถ้าชอบเนี่ยอยากได้จริงๆฮะคุยกันได้เลยนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าต่อสักครึ่งหนึ่งก็ไม่ไหวนะฮะ
ไปได้
<laughs> ขอ ให้มีค่ารถค่าขนส่งบ้างนะฮะ มีให้เลือกเยอะนะฮะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเครื่องเล่น นะครับ มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็มานะฮะนี่ข้างบนมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยนะฮะ โอ้นี่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยฮะเนี่ย แต่ว่าต้องเตรียมแผ่นเสียงมาลองเองเนาะ
ครับ
เฮียไม่มีแผ่นเสียงเนาะ
มี
อ๋อมีแผ่นเสียงลองให้
ครับมี
อ๋อโอเคหรือจะเตรียมแผ่นเสียงมาก็ได้นะฮะ นี่นะฮะชั้น เต็มชั้นเลยนะครับ เรียกได้ว่าเยอะ เยอะทีเดียวเลยนะฮะ ของที่อยู่นี้ก็ใช้ได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ได้หมดเลยครับ
ผมไม่ต้องใช้เพลงประกอบเลยนะฮะมีเพลงประกอบให้เสร็จเลยนะ นี่ <laughs> ไม่ต้องผมไม่ได้ใส่เพลงประกอบนะฮะเพลงที่ออกมาจากตัวนี้นะฮะนี่นะฮะ นะก็คือเครื่องเล่นตัวนี้นะฮะเนี่ย นะ แผ่นตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาเข้าตัวนี้นะฮะ Yamaha ตัวนี้ แล้วก็มาผ่านลำโพง Bose นี่นะฮะนี่คือเพลงประกอบของผมนะฮะ ไม่ต้องเปิดใส่เพลงประกอบเข้าไปเลยฮะในเสียงสดนะฮะเสียงสด เดี๋ยวผมลดเสียงให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมเพิ่มเสียงลดเสียงให้ดูคือเสียงสดนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าโอ้โหผมเอาเพลงมาใส่ นะฮะไม่ได้ใส่นะฮะนี่คือเสียงสดจากลำโพงกับเครื่องเล่น แอมตัวนี้นะฮะสดๆเลยนะฮะ นะเพียวๆฮะดิบๆฮะ อันนี้ก็คือยามาฮ่าปิดไว้ก่อน ตัวนี้เข้าไปแล้ว ของดีๆคนเอาไปเร็วฮะ นี่นะฮะยามาฮ่าคู่นี้ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะฮะเป็น เนี่ยลำโพง tower ตึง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  อ้อมไปทางหลังนี้ดีกว่า นี่มีลำโพง tower เยอะเลยนะฮะตรงนี้โซนี่ โอ้โหมืดตื้อๆนะฮะนี่มองไม่เห็นละ แสงไม่พอแล้วฮะตรงนี้ นี่นะฮะอยู่เป็นของโซนี่นะฮะเดี๋ยว มันมืดนะฮะนี่มองไม่เห็นโอ้ย แสงไม่พอนะฮะตรงนี้ นี่นะฮะเป็นชั้นๆเลยเนี่ย นี่ตรงนี้เป็น tower นะฮะ นี่ก็โซนี่ลูกใหญ่ นี่ ลูกใหญ่นะฮะตรงนี้แสงไม่พอนะฮะตรงนี้ไม่มีไฟ ไฟไม่ถึงนะฮะเพราะว่ามาเย็นแล้ว5 โมง 6 โมงนะฮะจะ6 โมงแล้ว นี่นะครับ นี่ต้องอาศัยไฟจากแสงแดดแล้ว แม่ชอบเครื่องเล่นแผ่นเสียง2ตัวนี้จังเลยนะ ถ่ายดูแล้วกัน เป็นเคสไม้นะฮะ เปิด ตรง5เนี่ย ปิดตรงนี้นะฮะ ใช้ไฟ220ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ เคสไม้ ถ่ายดูชัดๆ แหมแสงก็ไม่ค่อยพอนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงเหมือนกัน โบราณดี